สวัสดีครับ สงกรานต์ DIY นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้พามาชมรีวิวเครื่องมือจากทาง GVDA กันอีกสักหนึ่งตัวสำหรับเครื่องมือตัวนี้จะเป็นหัวแร้งบัดกรีแบบพกพานะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาง่าย สามารถเลือกแหล่งจ่ายไฟได้หลากหลายแหล่งนะครับกำลังไฟสูงสุดได้ถึง 65 วัตต์ทำความร้อนได้เร็วด้วย หน้าตาก็จะประมาณนี้ รหัสชื่อรุ่นเขาจะเป็น GD300 มาดูสเปคกันสักหน่อยนะครับ ตัวนี้ใช้แรงดันไฟได้ตั้งแต่ 9 โวลต์จนถึง 20 โวลต์นะครับ กำลังไฟสูงสุด 65 วัตต์ ความร้อนที่สามารถทำได้ตั้งแต่ 80 องศาเซลเซียสจนถึง 420 องศาเซลเซียส สายที่จะมาต่อก็จะเป็นแบบ Type C สามารถต่อกับอะแดปเตอร์ชาร์จได้ทั้งแบบ PD แล้วก็ QC นะครับ PD ก็ย่อมาจากคำว่า Power Delivery QC ก็ Quick Charge หน้าจอก็เป็น OLED นะครับ ส่วนสเปคอื่นๆก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับอุปกรณ์ภายในเซ็ตที่ผมสั่งมานะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 5 ชิ้นหรือว่า 5 กล่องประมาณนี้นะ เพราะว่าเขาก็จะมีแบบหลากหลายออปชันให้เราเลือกนะครับ เราอาจจะอยากได้ตัวเปล่าอย่างเดียว หรืออยากจะได้ออปชันเพิ่มเติม ในส่วนนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ ดังนั้นราคามันก็จะแตกต่างกันไป ท่านไหนที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมใส่เป็นลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอตรง description สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ราคาต่างๆ ก็จะแจ้งอยู่ในนั้นเลยนะครับ เพราะว่าเขามีหลากหลายออปชันมากนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูนะว่าแต่ละกล่องเนี่ยจะเป็นอะไรกันบ้างนะครับ มาเริ่มที่กล่องแรกก็จะเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยนะครับ สำหรับตัวนี้จะเป็นฐานนะครับ ฐานตั้งนะ นี่ครับ นี่ใส่เข้ามาประมาณนี้นะครับ สังเกตว่าด้านข้างมันจะมีรูอยู่นะครับ นี่ สองข้างเลยนะครับ จะมีรูอยู่ ซึ่งไอ้เจ้ารูตัวนี้นะครับ เราจะมาใช้งานร่วมกันกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นขาจับนะครับ เดี๋ยวแกะดูเลยนะครับ ก็คือเราจะไว้จับชิ้นงานนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีหัวนะครับ หนีบลักษณะแบบนี้มาให้นะ เราก็ทำการใส่เข้าไปทั้ง4ด้านนะครับ นี่ครับ ก็ใส่ให้ครบทั้ง4หัวนะครับ เดี๋ยวยังไงผมมาประกอบอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเราดูแค่นี้ก่อน อันนี้ก็เป็นซิลิโคน กันความร้อนนะครับ ที่น่าจะแถมมาในเซตเอาไว้สำหรับเสียบตรงนี้นะครับ แต่ว่าภายในเซตรู้สึกว่าเขาจะมีมาให้อยู่นะครับ มาดูกล่องถัดมานะครับสำหรับกล่องถัดมาตรงนี้จะเป็นหัวที่เอาไว้สำหรับเปลี่ยนนะครับนี่ครับก็จะมีอยู่4หัวด้วยกันมีความแตกต่างกันไป เพราะว่าหัวแร้งบัดกรีตัวนี้มันสามารถที่จะเปลี่ยนหัวได้นั่นเองนะครับ มีหัวให้เลือกเปลี่ยนแบบหลายหัวเลยนะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นไส้แบบเซรามิกนะครับ ให้ความร้อนที่เร็วมากเลยนะ ก็4หัวนะครับ มาดูกล่องถัดมานะครับ ก็จะเป็นกล่องนี้เป็นอะไรเอ่ย มาดูกันนะครับอ๋อ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ตัวนี้สามารถชาร์จได้ถึง 65 วัตต์เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนหัวตรงนี้เราสามารถที่จะถอดออกได้ ก็คือมันจะมีทั้งหัวกลมแล้วก็หัวแบนนะครับ ด้านหลังก็จะมีช่องเสียบสายชาร์จมาให้อยู่ 2 จุดด้วยกันนะครับ จะเป็นแบบ PD Power Delivery แล้วก็ QC Quick Charge 3.0 นะครับสำหรับ PD เนี่ยจะเป็น Output 1 QC เป็น Output 2 มาดูสเปคของอะแดปเตอร์ตัวนี้กันนะครับ สามารถจ่ายไฟได้สูงสุดถึง 65 วัตต์ Input 100 โวลต์จนถึง 240 โวลต์ AC 1 แอมป์นะครับ ส่วน Output เนี่ยจะมี Output 1 แล้วก็ Output 2อย่างเช่น Output 1 จ่ายไฟ DC 5 โวลต์ 4 แอมป์นะครับ หรือถ้าจ่ายเป็น 9 โวลต์ก็จะจ่าย 4 แอมป์ 12 โวลต์ 4 แอมป์ และสามารถจ่ายแรงดันได้สูงสุดถึง 20 โวลต์ 3.25 แอมป์ก็ 65 วัตต์นะครับ ส่วน Output 2 ก็ตามนี้เลยนะ
ส่วนตัวถัดมานะครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยก็คือตัวนี้นะครับ หัวแร้งบัดกรีนะครับ GVDA อ่ะเดี๋ยวมาแกะดูเลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ดึงออกมา นี่ครับ หน้าตาหัวแร้งตัวนี้นะ ถือว่าสวยงามและกระทัดรัดดีทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็จะมีซิลิโคนกันความร้อนหุ้มมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับหัวเขาจะให้หัวเป็นแบบนี้มานะครับ แบบนี้หนึ่งตัวที่ติดมากับตัวเครื่องนะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นที่เสียบสายไฟนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ Type C นะ สำหรับปุ่มการใช้งานมีแค่ 2 ตัวนะครับ แล้วก็มีหน้าจอมาให้นะครับ เดี๋ยวไงเสียบไฟก่อนถึงจะหน้าจอขึ้นนะครับมาดูด้านในต่อนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนด้านในตรงนี้ก็เป็นที่วางหัวแร้งนะครับ อันนี้คือที่มาในเซตนะครับ ดังนั้นแล้วท่านไหนที่สั่งเฉพาะตัวหัวแร้งก็จะได้เซตนี้มาด้วยนะครับ นี่ ก็ไว้สำหรับนะครับ วางหัวแร้งนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ ถัดมานะครับมีอะไรอีกอ๋อก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานของเขานะครับ ก็จะเป็นแบบ2ภาษานะภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ นี่ครับบอกรายละเอียดต่างๆ ค่อนข้างจะชัดเจนดีมากนะครับ ส่วนอีก2ชิ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวดูก่อนนะครับ นี่ครับก็จะมีตะกั่วบัดกรีมาให้1ม้วนนะครับพร้อมใช้งานเลยนะ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นสายไฟนะครับ ตัวนี้ จะเป็นหัวแบบ Type C นะครับ เราสามารถเอามาต่อเข้าอะแดปเตอร์ตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่มันจะมีช่องให้ต่ออยู่ หรือเราจะใช้เป็นแบบ USB แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเสียบเข้าไปนะ แต่ว่าหัวอีกด้านหนึ่งจะต้องเป็น Type C นะครับ คร่าวๆอุปกรณ์ต่างๆ ภายในกล่องก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ผมทำการประกอบในส่วนฐานออกมาเป็นที่เรียบร้อย มันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งขาพวกนี้มันสามารถที่จะขยับได้อย่างเป็นอิสระนะครับ เราก็เอาไว้จับชิ้นงานจับแผงวงจรต่างๆ เพื่อที่จะใช้ในการบัดกรีนั่นเอง ส่วนวิธีการในการเปลี่ยนในส่วนหัวนะครับ เราก็หมุนตรงนี้ออกนะครับ จากนั้นก็ดึงออกมานะ แบบนี้ครับ แล้วก็เอาใหม่ใส่เข้าไป ซึ่งในเส้นเนี่ยก็จะมีอยู่ 4 ตัวด้วยกันนะครับ จากนั้นเราก็นี่ครับเสียบส่วนท้ายเข้าไป แล้วก็หมุนล็อก เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนหัวง่ายมาก
หัวที่เรามาเปลี่ยนเนี่ยไส้ด้านในมันจะเป็นเซรามิกนะครับ สามารถให้ความร้อนที่สูงแล้วก็ทำความร้อนได้ไวด้วยนะครับ
เดี๋ยวมาเปิดใช้งานกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้ แต่ว่าผมขออนุญาตใช้เป็นสายแบบ USB ตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น Type C แบบนี้นะ แล้วก็เสียบในส่วนท้ายเข้าไปแบบนี้ มันจะขึ้นโลโก้มาแบบนี้นะครับ จากนั้นมันจะบอกให้เรากดปุ่มนะครับ ก็คือปุ่มนี้นะครับ ก็กดไปหนึ่งครั้ง นะครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ อุณหภูมิมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ตอนนี้ผมปรับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 420 องศา ก็คือสูงสุดของมันเลยนะครับ เนี่ยครับ อุณหภูมิจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าร้อนเร็วมากเลยนะครับสำหรับทั้ง 2 ปุ่มนี้นะครับ เวลาเรากดเข้าไป 1 ครั้งนะครับ ปุ่มไหนก็ได้นะ กดเข้าไป 1 ครั้งปุ๊บนะครับ มันจะมาหน้าจอตรงนี้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปรับเลือกอุณหภูมิสูงสุดได้นะครับ ว่าเราจะให้มันสูงสุดเท่าไหร่นะครับ ฝั่งนี้ก็เพิ่มขึ้นนะ สมมติว่าผมตั้งไว้ที่ 420 เหมือนเดิมนะครับ ทิ้งไว้สักครู่เดี๋ยวมันจะออกมาหน้าหลักก็คือหน้านี้นะครับ เห็นไหมครับ อุณหภูมิเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ตรงในส่วนหน้าจอนะมันจะขึ้นตรงนี้นะครับว่า 9 โวลต์นะครับ ก็คือตอนนี้ใช้แรงดันไฟอยู่ที่ 9 โวลต์นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ที่บอกว่าเซตนี่ก็คือตั้งค่าสูงสุดไว้ที่ 420 องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับตัว body ของหัวแร้งตัวนี้เขาจะทำมาจากอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีซิลิโคนกันความร้อนมาให้ด้วยนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัว body มันไม่ร้อนนะครับไอตัวที่ร้อนก็คืออยู่ที่ส่วนหัวอย่างเดียวนะครับ เวลาเราจะกดเข้าเมนูเพื่อไปตั้งค่าต่างๆ ของหัวแร้งตัวนี้นะครับ เราจะกด 2 ปุ่มนี้พร้อมๆกันนะครับ กดค้างไว้แป๊บหนึ่ง นี่ครับมันก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะนะครับกดเข้าไปแบบ enter นะครับ เราจะกดฝั่งนี้ค้างไว้แป๊บหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นค่า standby อุณหภูมินะครับ ว่าเราจะให้มัน standby เท่าไหร่นะครับ ปรับเพิ่มปรับลดได้ และถ้าหากว่าต้องการออกก็กดค้างฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ Sleep time มีเยอะเลยนะครับ หลากหลายเมนูให้เลือกใช้นะครับภาษานะครับ กดเข้าไป มีภาษาอังกฤษกับภาษาจีนให้เลือกใช้นะครับ สมมติว่าเลือกภาษาอังกฤษนะครับ กดออกไปนะฮะ อันนี้ก็เป็น rotate ก็คือกลับทิศทางของตัวหนังสือนั่นเองนะครับ นี่ครับ ก็จะมีอยู่ 12 หัวข้อด้วยกัน ถ้าจะกดออกก็กดค้างไว้ มันก็จะออกมาหน้าเมนูหลักแบบนี้นะครับ
สำหรับตัวนี้นะครับกำลังไฟสูงสุดที่สามารถทำได้ถึง 65 วัตต์นะครับ แต่ว่าแหล่งจ่ายเนี่ยจะต้องจ่ายแรงดันได้ถึง 20 โวลต์นะครับ ความเร็วในการทำความร้อนก็สูงขึ้นไปด้วยนะ แค่ 8 วินาทีเท่านั้นเอง
โดยที่เราสามารถเลือกแหล่งจ่ายไฟได้หลากหลายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากโน้ตบุ๊ก power supply นะครับ หรือจาก power bank ก็ได้ หรือที่เสียบชาร์จในรถยนต์รวมไปถึงพวก RC แบตเตอรี่ต่างๆ หรือจะใช้เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จมือถือก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าหัวที่จะมาเสียบจะต้องเป็นแบบ Type C ก็ถือว่าสะดวกดีมากนะครับ เลือกแหล่งจ่ายไฟได้หลากหลายดีนะครับ เดี๋ยวไปใช้งานกันดีกว่านะครับสำหรับการใช้งานก็ใช้งานได้เหมือนกับหัวแร้งบัดกรีทั่วๆไปได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้จุดเด่นมันก็คือขนาดจะเล็กกระทัดรัดพกพาง่าย และยังสามารถที่จะเลือกแหล่งจ่ายไฟได้หลากหลายแหล่งด้วยนะครับ เวลาเราไปทำงานนอกสถานที่บางทีมันไม่มีไฟฟ้าให้เราเสียบใช้งานนะครับ เราสามารถใช้จากแหล่งอื่นก็ได้ อย่างเช่นพวก power bank หรือเราจะต่อไฟจากในรถยนต์มาใช้ก็ได้นะครับ ก็ต่อมาจากช่องเสียบที่จุดบุหรี่นะครับ ก็ใช้งานได้หลากหลายดีนะครับสำหรับแหล่งจ่ายไฟ หรือเราจะไว้เจาะพลาสติกก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับ ในกรณีที่พลาสติกอาจจะบางๆหน่อยหรือมันกรอบนะครับ ถ้าว่าเราใช้สว่านเจาะหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆ อาจจะทำให้แตกเสียหายได้ง่าย เราก็เปลี่ยนมาใช้เป็นหัวแร้งตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ดีเช่นกันนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเจาะในรูปทรงต่างๆ ได้นะครับ ถ้าหากว่าเป็นสว่านมันก็จะเจาะเป็นรูกลมๆอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราจะเจาะรูปทรงยังไงก็แล้วแต่เราได้เลยนะครับ หรือท่านไหนที่มีความถนัดหรือว่ามีความเชี่ยวชาญในเรื่องการวาดรูปวาดภาพต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้วาดก็ได้นะ วาดลงบนชิ้นงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานไม้หรือว่าอื่นๆนะครับ โดยที่เราสามารถพกไปวาดนอกสถานที่ก็ได้นะ ในกรณีที่แบบว่าเราอยากจะได้ วิวทิวทัศน์อะไรต่างๆ นอกสถานที่เราก็พก power bank ไปก็ใช้งานได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือแต่ละท่านเลยนะ แต่ว่าผมก็ น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ในเรื่องงานศิลปะนะครับ จากที่ได้ใช้งานมานะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากเลยทีเดียวสำหรับหัวแร้ง GVDA GD300 ตัวนี้นะครับ โดยขนาดที่เล็กกระทัดรัดพกพาง่าย แล้วก็สามารถใช้แหล่งจ่ายไฟได้แบบหลากหลายมากนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยสามารถปรับได้ตามที่เราต้องการ ก็ต้องบอกว่ามันน่าสนใจมากทีเดียว ท่านไหนที่สนใจนะครับอยากได้ไปใช้งานเนี่ย ผมก็ใส่เป็นลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ ใต้คลิปวิดีโอตรง description ท่านสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมรวมถึงราคาแต่ละออปชันจากในนั้นได้เลยนะครับ ที่ผมไม่ได้บอกราคา
ในคลิปวิดีโอก็เพราะว่ามันมีหลากหลายออปชันมาก ซึ่งถ้าหากว่าเรามาไล่บอกตั้งแต่ออปชัน1 2 3 4 5 มันก็น่าจะใช้เวลานานมากเกินไป ท่านลองกดเข้าไปดูเองละกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ